สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่าฮะวันนี้มาอยู่ในเกม Animal Party นั่นเองนะครับผมเป็นเกมแนวแบบว่า ตีกันนัวๆใครเคยเห็นเกมแก๊งบีดไหมหรือเกมตัวย้วยต่อยกันนะฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบสัตว์ตัวย้วยต่อยกันน่ารักน่ารักนะครับผมก็กลับมาอัพคลิปแล้วนะหลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปนานนะครับอาการเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับผมเรามาดูกันเลยดีกว่าฮะกับแก๊งเพื่อนๆหกคนนี้จะต่อยกันนัวขนาดไหนครับผมวู้
ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วแล้วก็ เดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
เย้
คุณโดนผมแน่
ซึ่งเกมนี้นะคะเขาจะให้เราเนี่ยไปจับไอ้เจ้าหมีตัวใหญ่นี้นะคะ เพื่อเป็นคะแนน ยี่สิบ คะแนน แล้วก็มีเยลลี่อันเล็กๆนะคะ จะเก็บคะแนน สาม คะแนนค่ะ มาดูดีกว่าว่าทีมพี่แป้งกับทีมพี่อิ๋วเนี่ย ใครจะเป็นฝ่ายชนะในเกมนี้ เอาล่ะทุกคน
เฮ้ย
เลือกสัตว์ตัวย้วยได้เลย
มาเลย
อืม
ฉันจะเป็นอะไร
ตัวอะไรดีนะ แล้วยู
ขอเป็นน้องน่ะ
ยู แล้วยูนิคอร์นนี่เป็นอยู่ริมถนนหรือเปล่า
เฮ้ยทำไมจอยฉันเข้าไม่ได้จอย เอ้าเอาเอาเอา
เฮ้ยทำไมทำไมจอยผมมันเลื่อนไม่ได้วะเดี๋ยว
เออจอยหนูเลื่อนไม่ได้แล้วก็ซูมเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
กดปุ่มข้างบนข้างบนไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ปุ่ม D-pad ครับ D-pad
อ๋อได้แหละ
เอ้ย
ฉันว่าฉันจะเป็นแมวดีกว่านี่แมวตัวนี้เหมือนกับนาซ่าเลย
ผม
หน้าตาน่ารักมากแล้วดูแต่ละคน
ผมเป็นเป็ดครับครับผมเป็นเป็ดครับ
หน้าแมวเลยแล้วดูอุ้ยพี่กิตเป็นตัวอะไรเนี่ย
เกาตูดด้วยอะ
เป็ดเป็ดไงเป็ด
เหมือนตัวเงินตัวทองแถวบ้านฉันเลยนะ
อะไรใคร
ก็อดซิลล่าข้างถนนครับ
นั่นตะไม้เป็นพี่เป็นเป็ด
เฮ้ยพี่กิตเกาตูดด้วยอ่ะ
ผมจะไล่กระทืบไปแมวตาบอด
ไป let's go
เอาล่ะตอนนี้เราเข้ามาในเกมไปที่เรียบร้อยฝั่งสีส้มของเรานี่แมวน้อยซึ่งเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็มีตุ๊กแจแล้วก็ไม้นะครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ก็คือเยลลี่บีโอ้โหมาแล้ว
ไปแล้ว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 
พี่ชาโมจะเป็นกระ
เฮ้ยเฮ้ยใครใครใครขโมยใครขโมยใครใครใครขโมยใครขโมย
มีอาวุธมีอาวุธมีอาวุธ
เอ้ย
คุณอย่าหวดเพื่อน
เอาโทษโทษครับผมโทษครับ
เป็ดตัวนี้มันอันตรายเราต้องจัดการ
โอ้เอาโอ้ชาโม
เออเลือดแตกสลายกลายเป็นป๊อปคอร์น
เต็ม
มันเอามันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
เจ้าช่วย เราโดนกำจัดเหรอเนี่ย เฮ้ยพี่ไม้เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ฉันต้องหาอาวุธแป๊บ
การมันหน่อยชาโม
นี่ไง
ฉันเจออาวุธแล้วนั่นก็คือคันธนูนี่หน้าไม้แดริลเอาล่ะไอ้คนไหนที่จะเอาเยลลี่ของฉันไป ฉันบอกเลยนะฉันไม่มีวันให้มันเด็ดขาด
โยก
อยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ขึ้นมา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 เฮ้ยมันตีพี่
เฮ้ย
รู้สึกว่าเขาจะไปที่นู่นนะคะฝั่งนู้น
อยู่ไหนกัน
โยกโยก
นี่ไงเจอแล้ว โอ้โหเฮ้ยเอาเยลลี่
เอาเอาเอา
โยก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 
ยิงยิง
ผม ผม
เลย
ผมกำลังจะเยอะ
โยกเลย
เยลลี่
โอ้เจ้า
โอ้แย่จัง
ฉันฉันจับเยลลี่มาได้หนึ่งอันฉันจับเยลลี่มาได้หนึ่งอัน
เฮ้ยเฮ้ย
ขโมยของเราไปแป้งขโมยของเราไป
จะไม่ยอมให้เยลลี่ตกลงไปในทีมฝั่งสีฟ้าเด็ดขาดนี่ฉันได้เยลลี่แบบสามคะแนนมาทุกคน
มันมีอาวุธมันมีอาวุธ
มันแรงมากเลย
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยอืม
มาแล้ว อืมจัดการเอาเยลลี่
ไอ้
เฮ้ยมันเอาเยลลี่ไปแล้วหนีหนี
วางและจากนั้นคือคันโยก
เอาเอาจะจะ
เฮ้ยใจเย็น
จะจะ
เอ็ด
มันเอาหมีไป
เรียบร้อยทีมเราได้สามคะแนนแล้ว
อะไร อะไรอะไรอะไร
ตอนนี้มีเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
อย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผมอย่ายุ่งกับผม
ทุกคนจะจะ
ไปโว้ยไปโว้ย
ไม่ชาโม่เนี่ย
จะเป็นอะไรฮะฮะทุกคนจะแย่ง
ปัญหาหนัก
อะไร
ชิงหมีกันแล้วก็ต่อยทุกคนนี่นะ
นี่แหละนี่แหละ
อือ
นี่นะเฮ้ยต่อยตุ๊กแก
อี
แม่งใส่พวกเดียวกันล้วนๆเลย
ฮึดไอ้
ช่วยหน่อย
นี่
ไปไปฆ่ามันฆ่ามันพี่
เอาคืนมาเอาคืนมา
ตลบตลบ
พี่นี่เจมส์
มานี่มานี่พี่จะกระดิบขา
โอ้ย
พี่ขา
ฮึด
อย่าโดนผม
เอ้ยเอา
กิดไอ้กิดไอ้กู
เฮ้ยพี่ไม้พี่ไม้ไปจัดการหมีโอ้ยพี่โบ
มาเร็ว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 
พี่โบจะต่อยหนูทำไม มันเอาหมีไป
มาเร็ว
มันเอาไปแล้ว
แล้ว นี่
เอ้ยมาเร็ว
มันเอาไปแล้วพี่ไหม
เอาตัวละช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ไปไปโยก
ผมปล่อยแล้ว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 
เราจะไม่ยอมให้มันเอาหมีเราไปเด็ดขาดมานี่มานี่มานี่
โยกหน่อยโยกหน่อยโยกหน่อย
ยกแล้ว
นี่แหละ
โอ้โห
เฮ้ยเออเออดึงดึงดึงฉันดึงหมีได้ฉันดึงหมีได้
เอาเอาเอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา
หมีอยู่กับฉันหมีอยู่กับฉัน
เอ้ยอย่ายุ่งกับ
โอ้ยผมโดนจอบ
หมีไอแพดก็อยู่กับฉันด้วย
อย่ายุ่งอย่ายุ่งกับฉันเออ
เอ้ ยพี่ไม้พี่ไม้ตีหนูทำไมพี่ไม้ตีหนูทำไม เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม้ค่ะ
เออ
เฮ้ยหนูตายเลยเนี่ย
เจตีแล้วเจตีแล้ว
เจ้า
สลบเลย
ไม่ยอมหรอกนะ
ตาย
เฮ้ยหมีสีเขียวนั่น
นี
มันเป็นห่มีที่ฉันจะต้องใช้ เฮ้ยเราหยิบเราหยิบฉากมาใช้ได้ไหมเนี่ยเฮ้ย
ไปด้วยคิก
เฮ้ยเขา
ทุกคน
เฮ้ย
พี่ เอาแล้วฉากมาใช้ได้
Rider Kick
ด้วย
Rider Kick ไกลเลยไปเร็ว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 
เร็ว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 
เฮ้ยเราจะแพ้นะ
กิดไปโยกกิดไปโยก
เราห่างกันมากเลยนะ
โอเคโอเคโอเค
เออไปไปไป
ไปเอาคืนไปเอาคืน
มาแล้
พี่อยู่โยกพี่อยู่โยกพี่อยู่โยกพี่อยู่
ว
โยกแล้วโยกแล้ว
โยก โยก
โยกอะไรโยกอะไรมันไม่ยอมมันไม่ยอมให้แกเอาไปเด็ดขาด
โยกแล้ว
ไปเอาหมีหมีพี่มาหมี
ได้อย่างน้อยฉันก็ได้
อะไรก็เอาเฮ้ย
แก
อาวุธมา
มันมี
แกต้อง
อาวุธเด็ด
คนเดียวอะไรก่อน
ทำอะไร
ของสีได้พี่กิวกิวยา
จะทำจะทำม้วนหน้าหมาเน่าม้วนหน้าหมาเน่า
สี นี่มาเลย
ไอ้หมีมาหมีมา
ทุกคนหมีมาแล้วจัดการเองพวกนี้มันต้องโดนตีไอ้กระต่ายนี่มันต้องโดนทำให้
อุ้ย
เฮ้ยม้วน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 นี่
สูญพันธุ์
ไอ้พี่ไม้เอาพี่ไม้เอาพี่ไม้เอา
เป็นไง เฮ้ย
โอ้โหใครเขาพามาวัน
ม้วน
เฮ้ยมันยกฉันไอ้
นี้อ่ะ
เครื่องทำสวนเหรอ
กระต่ายมันยกฉัน
ฮึด ว้า
เครื่องทำสวนเหรอ
กระต่ายล้วนนะ
นี่ไง
โอ๊ยโอ๊ย
เอาคืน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 
ฆ่ามันทีกิน ไปมันที กินไป
เพื่อนก่อน โอเคไปไป
ฆ่ามัน
ไป ได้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 
ไปเลยพี่ไม้ไปเลยพี่ไม้ไปเลย
เฮ้ยพี่ อาพี่พี่กินมันได้วุ้นอีกแล้ว
เฮ้ยจับจับจับทุกคนมามาฐานก่อนมาฐานก่อน
เออนี่
ได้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 ฉันกำลังไปฉันกำลังไป
คุณจะเอาเครื่อง
ตอนนี้
ดึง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 
มือทำสวนมาไม่ได้
บอกแล้วนะคะเหลือแต่เพียงว่าเอ้ยพี่กิตมันกินถั่ว
เอ อ
กำลังครับผม
มีพลังก่อน
ฆ่ามันฆ่ามันเอามันไปทิ้งพี่มามันไปทิ้ง
มีพลังเสือ กำจัดมัน
เอ้ย
มันเก็บมันกินของ
กำจัดมันก่อนที่มันจะมีฤทธิ์ฤทธิ์แรง
โอ้
เฮ้ยอ๋อ โหพี่กินหลับหลับสบายไหมหลับสบายไหม
โอ้ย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 
นี่ลง
รู้ละ
ลงไป
รู้ละ ไอ้เจ้าหุ่นยนต์
เอาไป
ดูการมาก
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ตอนนี้ไอ้เป็ดกำลังจับเยลลี่หมีสีเขียวอันใหม่ไปแล้ว
มันจะฆ่าเด็ก
โยกโยก
เราต้องรีบจัดการไอ้เป็ดอีวาก่อนเป็ดอีวามันร้ายกาจมากเลย
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
มาดิมาดิไปไหน
พี่เอาเอาเยลลี่มาเยลลี่ขึ้นมาเร็วพี่
เฮ้ย
อ
ไป
อุ้ยมันีเตะมันเตะ
เฮ้ย ก่อนที่จะพูดว่าเอาเยลลี่คืนมาเนี่ยมาช่วยเพื่อนก่อนไหม
ทำไมไม่ทำ
มาแล้วมาแล
เพื่อนไม่ไหว้แล้วเพื่อนจะตายแล้ว
ว
หมอเจ้า
โอ้โหตายเลย
กระโดดตีมันได้แล้ว
อะไร
ตายเลย
กระโดดตีมันได้แล้วเป็นของเราเป็นของเราพวกเรา
วันนี้วันนี้ วันนี้
มาแล้วเอ้ยไม่ใช่เป็ดหมีหมีดูไอ้กระต่ายไอ้กระต่ายมันบ้าคลั่งเอาเอา
มงเลย
อยู่ไหน
วัคซีนฉีดกันกระต่ายบ้ามาฉีดมาหน่อยดิ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่ไง
พี่ไม้พี่ไม้เอาไม้แบบตีมันเอาไม้แบบตีมัน
ฮึด
ไปแล้วไป
เลย
เอ้ย
แล้ว
ฮึอุ้ยหลบหลบ
เตรียมชาร์จวิ่งจับ
อึด
ฆ่ามันฆ่ามันเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาอุ้ยโอ้โหพี่ไก่
รู้ละ มีการกระโดด
อืม
มีการกระโดด
เร็วเอาขึ้นมาเร็ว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 
ดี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 
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
อีมงมง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนผมโดนผม
เฮ้ย ตอนนี้เราต้องการอาวุธเสริมต้องการอาวุธเสริม
ไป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 
เอ้ยทำอะไร
ไปแบบโยน เบรกเข้าไป
ไปฆ่ามันฆ่ามันพี่มาฆ่าเร็วพี่ไม้
ไอ้ไม้แบตมันของหนู ช่วยด้วย จะมองมันจะแย่งไม้แบตหนู
พี่ไม้กระโดดเลยพี่ไม้
มันคลั่ง
พี่ไม้มาก่อนลูกมาก่อนลูกพี่ไม้กระโดด
ฮึด
กระต่ายกระต่ายมันมันเป็นโรคที่กระต่ายบ้า
ลูก
อ
ไปไหนี ไปไหน
กระต่ายช่วยฉันด้วย
ไปไหน ไปไหน
เฮ้ย
ไปไหน
จังหวะนี้แหละจังหวะนี้ไปแล้วไปแล้ว
เอาขึ้นมาเอาหมีมา
ได้นะ เฮ้ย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 
ต่อยต่อยรั้วต่อยรั้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพี่กิตมันเอาพี่กิตมันเอา
เอ้ยอะไรเราอะไรเราอู้ โอ้โห
เฮ้ย ยา
ไปเร็ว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 
ตายเลย
แมว
พี่พาไปไปพี่พาไปไอ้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 
ตอนนี้สถานการณ์ฝั่งสีส้มของเราได้หมีมาแล้วครับแต่ว่ามันมีไอ้เป็ดเป็ดปักกิ่งอยู่ฉันว่าเราต้องจัดการไอ้เป็ดปักกิ่งนั่นแต่ก่อนอื่นไอ้กระต่ายถือไม้แบตก็เป็นอันตรายของฉัน
เอ้ย เอ้ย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  เอ้ย
ปล่อยมัน
เอ้ยเอ้ย
รอดไปไม่ได้เอ้ย เอาละทุกคน
ไปก่อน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 
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
โยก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 
เฮ้ย
ไม่กด
ไอ้เตะฉัน
ไม่กด
ไอ้ก็ที่หน้าเน่ามันเตะฉัน
เร็วพี่ไม้
ไม่กด
พี่ไม้โยก
สามารถทำได้ฉันต้องตั้งยืน
ไม่กด
ตอนนี้ตอนนี้ฉันบอกเลยว่าฉันผ่อนเปรี้ยเพลียแรงเฮ้ย
ไม่กด
ออกมาจากความกลัวได้บ้างแล้ว
เร็วพี่ไม้ก่อนพี่ไม้ก่อนมันเอาแล้ว
ไปนึงเฮ้ย ระวังระวัง
ไปแล้วไปแล้ว
ไป
เฮ้ยอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
เอา
พี่แป้งไปเอาพี่แป้งไปเอาพี่แป้งไปเอาหมี
ไปแล้ว
โอ้โหพี่
ขอโทษ
เต็มคางเป็ดเลย
ช่วยกิดช่วยกิด
พวกแก พวกแกต้องโนลงไป
กิดโยกกิดโยก
ในอ่างเก็บขยะ
เหรอ
ฉันจะ
นี่นะนี่นะ
เอาพวกแกลงไปให้เข็น
พี่ไม้เลยพี่ไม้
กิดโยกกิดโยกกิดโยก
ทุกคนช่วยฉัน
เฮ้ยช่วยด้วย
เฮ้ย
ตอนนี้
คุณทำอะไรอยู่ผมโดนลุม
ฉันโดนไอ้พวกคนที่ล่างฆ่าฉัน
เฮ้ยไปช่วยโมก่อน
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดมันคลั่งมาก ฉันไม่เคยเห็นเป็ดที่ไหนคลั่งขนาดนี้
เข้ามาเข้ามา
นี่อะไร นี่ใครไหว้เจ้าเหรอ
ไปแล้วไปแล้วพี่แป้งช่วยเอาหมีก่อนพี่แป้ง
ได้ได้แต่ขอแต่ขอฆ่าไอ้เป็ดก่อนฉันขอฆ่า
แป้งมันไม่เอาหมีเลย
พี่แป้งเอาหมีด้วยเอาหมีพี่แป้ง
ไอ้เป็ดก่อน
ตีนะต่อยโมลากไปโม
ไอ้หนึ่งหนึ่ง ฉันฉันกำลังฉันกำลังหาทางข้ามอยู่
ฆ่าแม่งเลยพี่บ้าไปแล้วเลย
ลงไปเลย
ต่อยมัน
ไอ้
มันต่อยผมแดงแดงแดงแล้ว
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย ทำไมโดนพวกเดียวดิ อย่าทำเพื่อ
เร็วพี่แป้งเปิดพี่แป้งเปิดเร็วๆพี่แป้งพี่แป้งเปิดพี่แป้งเปิดเร็วๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ปานพี่ปานอยู่ พี่ปานอยู่พี่ปานอยู่
เอาไปแล้ว
เอา
พี่แป้งเปิดเร็วๆ
ใครอย่ายุ่ง อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ไอ้
พี่ปานอยู่
ใครอย่ายุ่งกับผม
มันเอาไปแล้วแกนี่มันเอาไปแล้ว
ลงไปยังลงไปยัง เฮ้ยมันเอาไป
โอ๊ยโอ๊ยมันมันไอ้โม่เร็ว
โอ๊ย
โม่เร็ว
เนี่ย
พี่ไม้ไปเร็วๆพี่ไม้มันเอาไปแล้วพี่ไม้
หมดเวลาจะหมดเวลาแป้งจะหมดเวลา
พี่พี่พี่
เร็ว ลากออกกิดลากออก
กำลังโยกอยู่กำลังโยกอยู่โอ๊ย
อะไรอะไร
ลากออก
เร็วๆพี่แป้ง
อะไร
พี่ชาย
มาเร็วกิดโม่เร็ว
พี่จะโมไปซื้ออมยิ้มมาจาก
โอ้
อะไร
สหกรณ์
โม่ต่อยโม่โม่ต่อยโม่ต่อย
อะไร อะไร
นี่แน่
เอ้า
เอา
คุณมาหวดผมทำไม
ฮึด
ฉันว่าเราจะมีเวลาที่จะชนะไหมเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะสูสีสูสีแล้วก็หอบหอบหมีไปหอบหมีมาแล้วฉันก็รู้สึกว่าฉันต้องมีอาวุธ
กิดลากต่อเลยลากต่อ
ต้องมีอาวุธอะไรสักอย่างหนึ่งฉันจะแย่งอาวุธ
ฮึด
ต่อยมัน
จากพี่ชาโม่มา
มันมา
อืม
เออ
เอ้ยช่วยด้วยมันเอาหมีไปแล้วพี่เร็ว
เอาอาวุธไป
ฮึด
เอาอาวุธไปฉันไอ้กระต่ายผี
นี่แน่
โม่เอาหมีก่อน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยช่วยด้วยพี่ไม่มีใครช่วยเลยช่วยด้วย
เออตีมันตีมัน
ช่วยด้วย
ตีมัน
ช่วยด้วย
ตีมันติดตีตีมัน
สถานการณ์ไม่ค่อยดีนะ
อะไรอะไร
ตายตาย
เย
เวลาหมดซะก่อน
้
ไม่ยุติธรรม
ฉันว่าไอ้พวกนี้มันขี้โกง
พี่แป้งต่อยพี่แป้งเลยไม่เอาหมีเลยอึ้ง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 
มาเอาบอลได้ด้วยเอามงกุฎมา
ดูผมทำคะแนนดู เกมจบก็ไม่จบเกมจบก็ไม่จบ
ผมไม่ทำคะแนนเลยผมขัดอย่างเดียว <laughs>
หาฉายจับแจงโดนหนีบคอ